สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวิวัฒนาการทางการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้าไปมากเลยนะคะ อย่างเช่นการผ่าตัดด้วยการส่องกล้อง ซึ่งในปัจจุบันนี้แม้แต่กระดูกหรือว่าข้อเล็กๆเนี่ยก็มีการผ่าตัดด้วยการส่องกล้องเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการผ่าตัดส่องกล้องบริเวณข้อ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าเป็นยังไงคะการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ย
การผ่าตัดสองกล้องเนี่ยก็คือว่าแต่เดิมทีเนี่ยผ่าตัดทุกอย่างเนี่ยเราก็จะต้องมีแผลเปิดแผลใหญ่ๆแต่ว่าการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยก็ชื่อก็ตามตัวนะก็คือเราผ่าตัดเนี่ยเราส่องกล้องเข้าไปนะครับโดยที่ลักษณะของกล้องเนี่ยประมาณสักหนึ่งเซนนะครับนะเพราะฉะนั้นแผลเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งเซนส่องเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีสายต่อมาที่ทีวีเราก็มองทีวีไปแล้วก็ผ่าตัดไป
ค่ะ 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 และอย่างนี้ใครคะที่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดสองกล้อง
ปัจจุบันนี้การผ่าตัดสองกล้องก็เป็นถือเป็นมาตรฐานในการรักษาโรคบางโรคไปแล้วตัวอย่างอย่างเช่นนักกีฬาที่มีเส้นเอ็นขาดมีหมอนรองกระดูกฉีกโดยมากเราก็จะทำที่ข้อเข่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อไหล่นะครับ
ค่ะ
ข้อเท้าก็ได้นะครับหรือข้อสะโพกก็ได้
ข้อดีของการส่องกล้องและข้อจำกัดของการส่องกล้องมีอะไรบ้างคะ
ครับข้อดีของการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยอันที่หนึ่งแผลผ่าตัดเล็กนะครับอาการปวดอาการเจ็บหลังผ่าตัดก็จะน้อยกว่าอันที่สองการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก็น้อยกว่าการพักฟื้นก็ค่อนข้างเร็วกว่าการอยู่โรงพยาบาลสั้นกว่าทีนี้ข้อจำกัดของเรื่องของการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยก็คือว่าถ้าโรคเป็นเยอะมากนะฮะบางทีการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยผลอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับผ่าตัดแบบมีแผลใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ผู้ผ่าตัด
คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะคะว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์เนี่ยสามารถช่วยให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นแต่ถ้าหากคุณผู้ชมมีอาการปุ๊บเนี่ยต้องรีบมาหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ